มาดูบอนสีนอกตู้นะครับ สวยงามมากๆเลยละครับ บอนสีนอกตู้นะครับ นารายณ์เชิงภพนะครับ หรือฮกหลงนั่นเองนะครับ สีสันสวยงามมากๆเลยครับท่านผู้ชม สีสันนะครับสวยสดนะครับ ดูแล้วมีความสุขมากๆเลยละครับผม ปลูกประดับสวยงามนะครับ ผมฮกหลงหรือนารายณ์เชิงภพนะครับผมเป็นบอนสีที่นางงามจักรวาลของไทยคนแรกนะครับอภัสราหงสกุลเป็นคนนำเข้ามาในประเทศไทยละครับผม สวยมากๆนะครับ ท่านใดยังไม่มีนะครับผม ก็หาซื้อมาเป็นจับจองนะครับ มาเป็นเจ้าของนะครับ แล้วน้องเนี่ยสวยทนไม่ต้องอยู่ในตู้เลยนะครับ เนี่ยสวยงามมากๆเลยละครับ สวยจริงๆนะครับผม สุดยอดมากๆเลยละครับ ใครมีไว้ครอบครองแล้วมีความเชื่อนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลว่าให้โชคให้ลาภด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ปลูกนะครับผมฮกหลงนะครับ อยู่นอกตู้นะครับ แต่น้องมีความแข็งแรงมากๆเลยนะครับ อันนี้ถ้ามารับที่สวนนะครับ ราคาเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับกอแน่นมากครับท่านผู้ชม กอใหญ่แน่นมากนะครับ ถ้ามารับที่สวนนะครับกอใหญ่ๆแบบนี้นะ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้จ๊ะเอ๋ Channel ด้วยนะครับ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีครับ มาดูบอนสีนอกตู้นะครับ สวยงามมากๆเลยละครับ บอนสีนอกตู้นะครับ